สวัสดีครับ ผมการนะครับ Technical Support ของทาง EZVIZ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการใช้งาน อาร์ ห้า ซี นะครับ โดยคลิป อาร์ ห้า ซี เนี้ยจะแบ่งเป็น สาม part นะครับ ก็คือตอนที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการใส่ฮาร์ดดิสก์แล้วก็วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ส่วนตอนที่ สอง ก็จะเป็นการใช้งาน อาร์ ห้า ซี บนแอป EZVIZ นะครับ และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นวิธีการใช้งาน อาร์ ห้า ซี บนแอป Hickbox นะครับ ฮาร์ดดิสก์ที่ อาร์ ห้า ซี รองรับนะครับ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ประเภทที่ใช้งานกับ ซี ซี ที วี ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ ในที่นี้ก็จะแนะนำเป็นในส่วนของ ดับเบิลยู ดี สีม่วง หรือว่าเป็น Seagate Skyhawk ก็ได้นะครับ ความจุสูงสุดอยู่ที่ แปด เทราไบต์ สำหรับการติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้เอาตัวที่ยึดฮาร์ดดิสก์มาทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวรูใส่น็อตเนี่ยเขาจะพอดีนะครับกัน สอง รูนะ แล้วก็ตัวความหนาของตัวที่ยึดเนี่ยเขาจะเท่ากับตัวฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ แล้วเราก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เอาฮาร์ดดิสก์นะครับมามาเทียบกันอย่างนี้นะครับ ให้ดูตรงร่องตรงนี้นะครับ มันจะพอดีกับตัวที่เป็นพลาสติกยึดตัวฮาร์ดดิสก์เนาะอ่าเนี่ยมันจะพอดีกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยนะครับปึ๊กอ่าปล่อยแค่นี้ก็จะยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องดันลงไปนะ แค่ปล่อยก็พอนะครับ พอตัวแผ่นพลาสติกมันล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ถือว่ายึดเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการเสียบสายนะครับ เราจะแนะนำให้ทำการเสียบสายแลนก่อน หลังจากนั้นค่อยทำการเสียบสาย power เพื่อให้เครื่อง อาร์ ห้า ซี เนี่ยทำงานนะครับ สำหรับคลิป อาร์ ห้า ซี ในตอนที่ หนึ่ง นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิป อาร์ ห้า ซี ตอนที่ สอง คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ